สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ กับผมขนองเนินอุไรจากนิตยสาร Lokthip ครับ เราก็ คุยกันเรื่องตายแล้วไปไหนนะครับ ซึ่ง ทาง Lokthip เองได้รวบรวมเรื่องราว เหล่านี้ เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเยอะจำนวนมาก ก็ ตอนนี้ก็ได้พิมพ์เผยแพร่มานานเป็น10 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาอ่านให้ฟัง ก็ ตอนนี้ก็จะอ่านเรื่องพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่สาย กรรมฐานนะครับ มีอำนาจ มหัศจรรย์ทางจิต ซึ่ง ได้เขียนโดยพระสิทธาเชตวันครับ ก็เรื่องราวเป็นอย่างไรเชิญท่านผู้ฟังก็รับฟังต่อไปได้นะครับ พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตมีคุณสมบัติอันประเสริฐของท่านคือ มีนิสัยพูดจริงทำจริง มีความภาคเพียรอย่างยอดยิ่งไม่ลดละท้อถอย ตลอดชีวิตของการเป็นนักบวชอันยาวนาน 58 พรรษา มีความตั้งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะซักฟอกจิต ให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดพอง เพื่อก้าวพ้นโลกไปสู่แดนว่าง แห่งการรอดปลอดจากทุกข์ อันเป็นแดนสุขอย่างเลิศประเสริฐยิ่ง นั่นคือแดนพระนิพพาน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเกิดวันพฤหัส เดือนยี่ ปีมะแม ตรงกับวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2413 ที่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีอำนาจมหัศจรรย์ทางจิต ได้แก่มีทิพยจักษุคือมีตาทิพย์และเจโตปริยญาณคือรู้วรจิตผู้อื่น ท่านรู้เห็นได้รวดเร็วแผ่คลุมไปทั่วกว้างขวางมากอย่างไม่มีขอบเขต อันเกิดจากผลของการบำเพ็ญภาวนาอย่างเคร่งครัดยิ่งยวด จนบรรลุธรรมวิเศษอันเป็นธรรมที่พ้นโลกอยู่เหนือโลก และไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาด้วยประการทั้งปวง มีเรื่องเกี่ยวกับอำนาจมหัศจรรย์ทางจิตของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องลี้ลับน่าพิจารณาและน่าสงสัยอยู่มาก สำหรับเราท่านปุถุชนผู้ยังติดข้องอยู่ในข่ายแห่งความสงสัย ไม่เชื่ออะไรที่พิสดารเอาง่ายๆท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนเล่าว่าสมัยเมื่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พักอยู่วัดบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร บ้านหนองผือนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาทั้งสี่ด้าน มีป่าเขามากไปจรดแดนกาฬสินธุ์ เป็นจุดศูนย์กลางแห่งพระธุดงคกรรมฐาน ในสมัยบั้นปลายชีวิตของท่านพระอาจารย์มั่น มีอุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง มีความเคารพเลื่อมใสในพระอาจารย์มั่นมากมาเล่าเรื่องของตัวเองถวายท่านว่า ขณะที่อุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวผู้นี้นั่งสมาธิภาวนา ตลอดกลางคืนยามดึกสงัด พอจิตรวมสงบลงสนิทไม่แสดงกิริยาใดๆปรากฏ เฉพาะความสงบนิ่งในเวลานั้น พลันก็เห็นกระแสจิตของตัวเอง <coughs> อันละเอียดยิ่งออกจากดวงจิตเป็นสายใยยาวเหยียด ออกนอกกายนอกใจไปสู่ภายนอก แกเกิดความสงสัยขึ้นเป็นล้นพ้น จึงกำหนดจิตดูว่ากระแสจิตนี้มันไหลออกไปทำไม และจะไปเกี่ยวข้องกับอะไร พอแกตามกระแสจิตอันละเอียดเป็นสายใยนั้น ก็พบว่ากระแสจิตของแกไปเข้าที่ร่างของหลานสาวคนหนึ่ง เพื่อจับจองที่เกิดในท้องหลานสาว ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แกรู้สึกตกใจมากเพราะตัวเองยังไม่ตาย ทำไมจิตถึงส่งกระแสออกไปจับจองที่เกิดไว้แล้วเช่นนั้นจึงรีบย้อนจิตกลับมาที่เดิม และถอนจิตออกจากสมาธิทันทีแกใจไม่ดีเลยนับแต่ขณะนั้นเป็นต้นมา ในระยะเดียวกันก็ปรากฏว่า <coughs> หลานสาวคนนั้นก็เริ่มตั้งครรภ์มาได้1 เดือนแล้วเช่นกัน พอตื่นเช้าวันหลังแกรีบมาวัดเล่าเรื่องนี้ถวายพระอาจารย์มั่นดังกล่าวแล้ว ขณะนั้นมีพระเณรหลายท่านนั่งฟังอยู่ด้วยต่างก็งงไปตามๆกัน พระอาจารย์มั่นนั่งหลับตานิ่งอยู่ประมาณ2 นาที แล้วลืมตาขึ้นอธิบายปรากฏการแปลกประหลาดนั้นให้อุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวคนนั้นฟังว่า เมื่อจิตรวมสงบลง คราวต่อไปให้โยมตรวจดูกระแสจิตให้ดี ถ้าเห็นกระแสจิตนั้นส่งออกไปภายนอกดังที่โยมว่านั้น ให้กำหนดจิต <coughs> ตัดกระแสจิตนั้นให้ขาดด้วยปัญญา ถ้ากำหนดตัดขาดด้วยปัญญาจริงๆต่อไปกระแสจิตนั้นจะไม่ปรากฏ แต่โยมต้องกำหนดดูกระแสจิตนั้นด้วยดี และกำหนดตัดให้ขาดด้วยปัญญาจริงๆ อย่าทำเพียงแต่ว่าทำเท่านั้น เดี๋ยวเวลาตายโยมก็จะไปเกิดในท้องหลานสาวนะจะหาว่าอาตมาไม่บอก ถ้าโยมกำหนดตัดกระแสจิตนั้นไม่ขาดเวลาโยมตายต้องไปเกิดในท้องหลานสาวแน่ๆไม่ต้องสงสัย พออุบาสิกาผู้นั้นได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์มั่นแล้วก็กลับบ้าน รวมราว2 วันแกก็กลับมาหาท่านอีกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมาก พอแกนั่งลงเท่านั้นพระอาจารย์มั่นก็ถามเป็นเชิงเล่นบ้างจริงบ้างทันทีว่าเป็นไงโยม ห้ามกระแสจิตตัวเองอยู่หรือเปล่าที่จะไปเกิดกับหลานสาวทั้งที่ตัวยังไม่ตายน่ะ แกรีบตอบทันทีว่า โยมตัดขาดแล้วตั้งแต่คืนแรก พอจิตรวมสงบลงสนิทแล้ว กำหนดดูก็เด่นชัดดังที่เคยเห็นมาแล้วมันส่งกระแสไปอยู่ที่ท้องหลานสาวโยมก็กำหนดตัดกระแสจิตพิลึกนั้นด้วยปัญญา ดังหลวงพ่อบอกจนมันขาดกระเด็นไปเลย เมื่อคืนนี้โยมกำหนดดูอีก <coughs> อย่างละเอียดเพื่อความแน่ใจ ไม่ปรากฏมีอีกเลยมันหายเงียบไปวันนี้อยู่ไม่ได้ต้องรีบมาเล่าถวายให้หลวงพ่อฟัง พระอาจารย์มั่นพูดว่านี่แลความละเอียดของจิตของคนเรา จะรู้เห็นได้จากการภาวนาสมาธิเท่านั้น วิธีอื่นไม่มีทางทราบได้ จิตของคนเรามันลึกลับยิ่งนัก เราจะไปรู้เห็นมันด้วยวิธีการคาดคิดนึกเดาเอาตามตำราไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติจิตสมาธิจริงๆถึงจะรู้แจ้งเห็นจริง โยมเกือบเสียตัวให้กิเลสขับไสไปเกิดในท้องหลานสาวแบบไม่รู้สึกตัวแล้วไหมล่ะ แต่ยังดีที่ภาวนาสมาธิจนรู้เรื่องของจิตเสียก่อน แล้วรีบแก้ไขกันทันเหตุการณ์ ฝ่ายหลานสาวคนนั้นพอถูกคุณยายอุบาสิกาตัดกระแสจิตขาดจากความสืบต่อก็ปรากฏว่า <coughs> หล่อนได้แท้งลูกในระยะเดียวกัน น่าประหลาดมหัศจรรย์จริงๆปัญหาที่ว่าคนยังไม่ตายทำไมจึงเริ่มไปเกิดในท้องคนอื่นแล้วเช่นนี้ พระอาจารย์มั่นได้เฉลยปัญหานี้ให้พระเณรลูกศิษย์ทั้งหลายที่สงสัยเป็นพ้นฟังว่าจิตเป็นแค่เพียงเริ่มต้นจับจองที่เกิดไว้เท่านั้นแต่ยังไม่ได้ไปเกิดเป็นตัวเป็นตนโดยสมบูรณ์ ถ้าคุณยายอุบาสิกานั้นไม่รู้ทันปล่อยให้จิตเกาะเกี่ยวกับการเกิดในท้องหลานสาว จนทารกในครรภ์ปรากฏเป็นตัวเป็นตนสมบูรณ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณยายคนนั้นจะตายทันที <coughs> ต่อปัญหาที่ว่าการที่คุณยายคนนั้นตัดกระแสจิตตัวเอง จนหลานสาวแท้งลูกจะไม่เป็นการทำลายชีวิตมนุษย์ในครรภ์และหรือพระอาจารย์มั่นตอบว่า จะเป็นการทำลายก็แต่เฉพาะกระแสจิตตัวเองเท่านั้น ไม่ได้ตัดหัวคนที่เกิดเป็นตัวเป็นตนแล้วแต่อย่างใด เพราะจิตแท้ยังอยู่กับคุณยาย ส่วนกระแสจิตที่แกส่งไปยึดไว้ที่หลานสาวนั้น พอแกรู้สึกตัวก็รีบแก้ไขคือตัดกระแสจิตของตนเสีย ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องอีกต่อไปเรื่องก็ยุติกันไปเท่านั้น <coughs> อีกอย่างก็คือทารกในครรภ์นั้นเพิ่งมีอายุได้1 เดือนเท่านั้นเป็นเพียงแค่ก้อนเลือดยังไม่เป็นตัวตนแต่อย่างใด สาเหตุที่คุณยายอุบาสิกาเผลอไผล ปล่อยให้กระแสจิตส่งออกไปเกาะเกี่ยวกับหลานสาวนี้ คุณยายได้เล่าว่าแกรักหลานสาวคนนี้มากเสมอมามีเมตตาห่วงใย ได้ติดต่อเกี่ยวกับหลานสาวคนนี้อยู่เสมอ แต่ไม่ได้คิดว่าจะมีสิ่งลึกลับคอยแอบขโมยไปก่อเหตุฉะนั้นขึ้นมา ถึงกับจะต้องไปเกิดเป็นลูกของหลานสาวอีกถ้าไม่ได้พระอาจารย์มั่นช่วยบอกวิธีแก้ไขไว้ทันท่วงที ก็คงไม่พ้นไปเกิดในท้องหลานสาวแน่นอน พระอาจารย์มั่นว่าจิตนี้พิสดารเกินกว่าความรู้ความสามารถของคนธรรมดาจะตามรู้ตามรักษาโดยไม่ให้เป็นภัยแก่ตัวผู้เป็นเจ้าของดังที่คุณยายพูดไม่มีผิด ถ้าแกไม่มีหลักใจทางสมาธิภาวนาอยู่บ้างแล้ว แกก็ไม่มีทางเดินของใจได้ เลยทั้งเวลาเป็นอยู่และเวลาตายไป ฉะนั้น การทำสมาธิภาวนาจึงเป็นวิธีปฏิบัติต่อใจได้ดีและถูกทางยิ่งเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยแล้ว สติปัญญายิ่งมีความสำคัญมาก ในการตามรู้และรักษาจิตตลอดจนการต้านทานทุกขเวทนาไม่ให้มาทับจิตในเวลาจวนตัว ซึ่งเป็นเวลาเอาแพ้เอาชนะกันจริงๆ ถ้าพลาดท่าขณะนั้นก็เท่ากับพลาดไปอย่างน้อยภพหนึ่งชาติหนึ่ง เช่นไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดก็ต้องเสียเวลานานเท่าชีวิตของสัตว์ในภพภูมินั้นๆขณะที่เสียเวลายังต้องเสวย กรรมในกำเนิด นั้นไปด้วย ถ้าจิตมีสติพอประคอง <coughs> ตัวได้อย่างน้อยก็จะมาเกิด เป็นมนุษย์มากกว่านั้นก็ไปเกิดในเทวสถาน ชมวิมานและ ทิพยสมบัติอยู่นานปีถึงจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เวลาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ลืมศีลธรรมที่ตนเคยบำเพ็ญรักษามาตั้งแต่บุพชาติทำให้เกิดอำนาจวาสนา ปุญญาภิสมภารขึ้นโดยลำดับจนจิตมีกำลังแก่กล้าสามารถรักษาตัวได้การตายก็เป็นเพียงการเปลี่ยนร่างกายจากต่ำขึ้นไปสูง จากสั้นไปหายาวจากหยาบไปหาละเอียดจากวัฏจักรไปเป็นวิวัฏจักรดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนเครื่องเสวยมาเป็นลำดับสุดท้ายก็หมดสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอะไรต่อไปอีก <coughs> เพราะจิตได้รับการอบรมไปทุกภพทุกชาติจนฉลาดเหนือสิ่งใดกลายเป็นนิพพานสมบัติขึ้นมาอย่างสมพระทัยและสมใจ ซึ่งล้วนไปจากการฝึกฝนอบรมจิตให้ดี ไปโดยลำดับทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์ทั้งหลายจึงไม่ท้อถอยในการสร้างกุศลอันเป็นสวัสดีมงคลแก่ตนทุกเพศทุกวัยจนสุดวิสัยที่จะทำได้ไม่เลือกการ คืนวันหนึ่งพระอาจารย์มั่นปรากฏเจริญสมณธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่งในแขวงสารวันประเทศลาว ขณะที่พระอาจารย์มั่นนั่งบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่นั้นเป็นเวลาดึกสงัดประมาณว่าสักตีสองเห็นจะได้ จิตของท่านอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ คือสมาธิอย่างอ่อนๆกำลังพิจารณาสังขารธรรมอยู่อย่างเพลิดเพลินเจริญใจ ไม่ลดละ ความเพียรพลันทันใดก็ปรากฏภาพนิมิตขึ้นในห้วงสมาธิ มีชายผู้หนึ่งนุ่งขาวห่มขาวแบบชีปะขาว ได้เดินเข้ามาคุกเข่าก้มกราบท่านและพูดว่า นิมนต์หลวงพ่อย้ายกลดขึ้นมาอยู่บนเขาเสียเถิด ด้วยคืนนี้จะมีน้ำป่าพัดผ่านมาที่นี่ หลวงพ่อจะเป็นอันตราย <coughs> และภาพนิมิตของชีปะขาวผู้นั้นก็หายวับไป ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่าท่านรู้สึกแปลกใจและสงสัย จึงอธิษฐานจิตบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และพระอรหันตสาวกทั้งหลายเพื่อขอตรวจดูเหตุการณ์ด้วยทิพยจักษุญาณ พลันก็พบว่าไกลออกไปทางเหนือฝนกำลังตกหนักมืดครึ้มมีพายุและฟ้าแลบน่ากลัวมากเห็นน้ำป่ากำลังทะลักทลายลงมาจากภูเขา พัดพาถล่มต้นไม้ในป่าเสียงดังกึกก้องไปหมด น่ากลัวมากกระแสน้ำป่านั้นกำลังพัดมาทางจุดที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างรุนแรง ท่านพระอาจารย์มั่นรู้สึกประหลาดใจและคนสงสัยจึงถอนจิตออกจากสมาธิลืมตาขึ้นดู พบว่าบริเวณหุบเขาที่ท่านพักอยู่แสงเดือนหงาย ยังแจ่มจรัสอากาศก็เย็นสบายปลอดโปร่งรื่นลม ไม่มีข้าวเมฆฝนอยู่ในท้องฟ้าเลย ป่าทั้งป่าก็สงัดเงียบวิเวกวังเวงใจ ไม่มีข้าวเสียงพายุฝนดังมาจากที่ไหนเลยก็ให้ชงนใจอยู่ ไม่แน่ใจในเหตุการณ์ที่รับรู้ในญาณพิเศษเมื่อกี้นี้ว่า จะมีน้ำป่าพัดมาจริงๆแน่แล้วหรือน่าสงสัยจริงๆ แต่ทันใดนั้นท่านก็ได้ยินเสียงอื้ออึงดังมาจากทิศ เบื้องทิศเหนือ เสียงนั้นน่ากลัวมากคล้ายเสียงรถไฟหลายขบวนวิ่งแข่งกันเข้ามาในป่าไม่มีผิด ทำให้ท่านแน่ใจทันทีว่าโอปติกะชีปขาวที่เข้ามาแจ้งเหตุในนิมิตนั้นบอกกล่าวเป็นความจริงและทิพยจักษุของท่าน ก็เห็นภาพแน่ชัดไม่ใช่ภาพหลอกหลอนแต่อย่างใด เสียงอื้ออึงนั้นเป็นเสียงน้ำป่าหาใหญ่กำลังพัดมาอย่างรวดเร็วรุนแรงมากอย่างแน่นอน นี่คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลไม่มีใครจะ ไปห้ามมันได้เราผู้เป็นสมณะผู้บำเพ็ญธรรมไม่บังควรจะกีดขวาง ธรรมชาติรำพึงเช่นนี้แล้วท่านก็ถอนกลดจัดแจงจะย้ายขึ้นไปหลบน้ำป่าไปอยู่บนเขาสูงให้พ้นอันตรายแต่หาได้ตื่นกลัวแต่อย่างใดไม่ พอแบกกลดใส่บ่าข้างหนึ่งและสะพายบาตรอีกข้างหนึ่งแล้วท่านก็ออกเดินทางจะขึ้นเขาไปก็ทำจิตให้มั่นคงภาวนาไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไรเพราะเสียงน้ำป่าอื้ออึงนั้นยังอยู่ไกลคงไม่มาถึงตัวท่านรวดเร็วแน่ กะว่าจะเดินภาวนาไปสักครู่ก็จะขึ้นเขาสูงหนีพ้นไปได้ แต่ความเข้าใจของท่านผิดถนัดเพราะน้ำป่ามารวดเร็วมาก เนื่องจากท่านไม่เคยผจญกับน้ำป่ามาก่อน จึงไม่รู้ว่าน้ำป่านั้นพอได้ยินเสียงก็แสดงว่าใกล้จะถึงจวนตัวเต็มทีแล้ว ทันใดท่านก็รู้สึกตัวว่าถูกแรง